นะครับ การปรับลดเป็นร้อยละนะครับสมมุตินะครับ การจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้นะครับ งบประมาณอยู่ที่6,800,000 บาทนะครับ6,800,000 บาทอยู่ตรงนี้ราคากลางอยู่ที่ งบประมาณอยู่ที่6,800,000 บาทตรงนี้นะครับ ราคากลางอยู่ที่5 ล้านนะครับ5,870,139.42 บาท จะเห็นว่ามันมีทศนิยมนะครับ ราคากลางคำนวณได้เท่าไหร่คือต้องเอาตามนั้นเลยนะครับ ท่านห้ามไปปรับลดนะครับ คิดเพียงอะไรต่างๆอย่าไปทำนะครับผู้ยื่นข้อเสนอราคาต่ำสุดอยู่ที่5,550,000 บาทนะครับนะครับ มาดูสิครับว่าการคำนวณนะครับ ดูช่องนี้ครับ ราคากลางเนี่ยก็เอาจากตรงนี้มานะครับเอาจากตรงนี้มานะครับ มาใส่ตรงนี้นี่คือราคากลาง ถ้าเป็นร้อยละนะครับ ราคากลางก็คือ 100% นะครับ ราคาที่เสนอนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะพาท่านทำเนี่ยลบตรงนี้ออกก่อน ลบตรงนี้ออกก่อน นะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องมาหาผลต่างนะครับ ว่าเสนอราคาครั้งนี้นะผลต่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลบแต่ละช่องออกหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านทำไปช้าๆนะครับ พาทำไปช้าๆมาดูนะครับ งบประมาณ6,800,000 บาทนะครับ เราก็ ไม่ต้องสนใจเรื่องงบประมาณนะครับ แค่ให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ที่ต้องสำคัญเพราะอะไรครับ ราคากลางนะครับ ก็คือ 5,870,139.42 บาทนะครับ เพราะเขาให้ใช้การปรับลดเนี่ย ตามประกาศคณะกรรมการราคากลางฉบับที่ 5 ก็คืออะไรครับ ปรับลดโดยใช้ราคากลางเป็นฐานในการคำนวณนะครับก็เอามาตั้งเป็น100นะครับ 100% เอาไว้ราคาที่เสนอนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 5,550,000 บาทก็เอามาแทนค่าในสูตรนะครับ ของผมก็ชอบสูตรนี้นะครับ บางคนอาจจะมีสูตรที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลบนะครับ 5,550,000นะครับปึ๊บนะผลต่างได้แล้วครับที่ 320,139.42 บาทนะครับมาดูนะครับว่าแล้วทีนี้ เราก็ต้องมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นร้อยละนะครับ เพราะอะไรครับ เราจะเอาราคาร้อยละที่เสนอมาคูณตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่เสนอเป็นราคาที่เขาจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างกับเราเพื่อมาบริหารสัญญาในการตัดลดเนื้อเงินเนื้องานนะครับถ้า 5,870,139.42 คือ 100% นะครับ ทีนี้ผลต่างเท่านี้เรามาคำนวณนะครับ ว่าผลต่างมันจะเกินร้อยละแตกต่างจะ แตกต่างเกินร้อยละ15ไหม เพราะว่าถ้าเกิน115ต้องทำยังไงด้วยครับ ต้องรายงานสตง.ด้วยนะครับเอาผลต่างมานะครับกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับ รู้แล้วนะครับ ผลต่างคือเท่าไหร่ครับ 321,139.42 นะครับ ก็คูณ100ครับ คูณ100หารด้วยครับ หารด้วยราคากลางนะครับ 5870139.42 นะครับ เท่ากับนะครับ ก็เท่ากับนะครับ 55.45 ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาจุด ขออภัยครับจุดทศนิยมออกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าจุดทศนิยมยิ่งมากนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการทำราคามันก็จะเท่ากับนะครับ มันก็จะเท่ากับราคาที่เสนอตรงนี้นะครับ แต่นะครับ ถ้าท่านจะเอาจุดทศนิยมน้อยตำแหน่ง ขั้นต่ำคือต้องเอา4ตำแหน่งนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ factor F เรามีกี่ตำแหน่งครับ factor F เรา4ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นท่านจะเอา2ตำแหน่งตัวเลขมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ เอายิ่งมากยิ่งดีนะครับมาดูนะครับ ผลต่างครับเอาแทนสูตรเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ 300,000 กว่านี่คูณ100นะครับ100นะครับ ก็ 100% แล้วก็หารราคากลางนะครับ ก็ปึ๊บออกมานะครับ นี่คือตัวเลขที่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่ได้ ตัวเลขราคาเสนอแตกต่างจากราคากลางอยู่ที่ 5.453 นะครับ ทีนี้เมื่อได้ตัวเลขนี้แล้วนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ช่องตรงนี้ มาใส่ช่องตรงนี้ นะครับ ก็เอาเท่าไหร่ครับ 5.45 นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ 5.45 3 6 9 3 6 3 6ใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บ เดี๋ยวเว้นวรรคนิดนึงนะครับ ครับโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ราคาที่แตกต่างนะครับ ทีนี้เป็นราคาที่เสนอที่จะไปทำงานทำไมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ลบ100นะครับ100ลบ 5.45 นะครับenter ไป1ทีก็จะได้ราคาที่เขาเสนออยู่ที่ 94.5463 เนี่ยครับ ทีนี้จะทำยังไงครับ เอาราคาที่เสนอตรงนี้ครับ 94% เนี่ย มาคูณตรงนี้ครับ มาคูณตรงนี้แล้วก็หารด้วย100คูณราคาแต่ละ item เนี่ยแหละนะครับ คูณแต่ละ item นะครับ คูณแต่ละ item ไปนะครับ คูณแต่ละ item คูณทุก item เลยนะครับ คูณไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะได้เท่ากับ 5,550,000 ไหมนะครับมาแทนค่าด้วยสูตรครับ เท่ากับไป1ทีนะครับ ก็ item นี้คูณ 94.546 นี่แหละ หารด้วย 100 นะครับหาร 100 ตรงนี้เพิ่ม enter ไปหนึ่งทีนะครับ ได้แล้วครับ ราคาเห็นไหมครับ ราคาที่เขาเสนอใน item นี้ก็คือเท่านี้ครับ ถ้าลดเป็นร้อยละเท่ากันนะครับทีนี้ก็อันที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คูณ 94 หาร 100กด enter ไปหนึ่งทีครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับยอดนี้ item อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ คูณนะครับ 94 หาร 100ปึ๊บนะครับ เห็นไหมได้แล้วจาก 253,721 ก็เหลือ 239,884.35 ครับ เอาอีกไปอีกหนึ่งที่นะครับ คูณด้วย 94 เหมือนเดิมครับ หารด้วย 100ครับ เท่ากับครับจาก4ล้าน4ก็เหลือประมาณ4ล้าน2นะครับ เหมือนกันนะครับทำไปเรื่อยๆเลยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ คูณ94 หาร 100 นะครับenter นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ แทนสูตรไปนะครับ 224,000 คูณ 94.54 นะครับ 36อะไรก็ว่าไปนะครับ หาร 100 นะครับ enter ไปหนึ่งทีนะครับ 60,000 กว่านะครับ ก็คูณ 94 ครับ หาร 100 นะครับ enter ไปหนึ่งทีนะครับ item นี้ก็เหมือนกันนะครับ 94 94,000 คูณ 94 หาร 100 นะครับ เท่ากับปึ๊บมาเห็นไหมครับ 700,000 นะครับ 700,000 700,000 คูณ 94.54630 636 เนี่ย 63 เนี่ยนะครับ ก็หาร 100 นะครับปึ๊บ ทีนี้มาดูผลรวมครับ เราได้แต่ละ item มาแล้ว แล้วก็ sum เข้ามาเลยนะครับ ลงผลรวมเลยนะครับ ปั๊บน่านเห็นไหมครับ ดูขยายให้ท่านเห็นเลยนะครับ ตรงกับราคาที่เขาเสนอเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ5 ล้านนะครับ นี่คือราคาที่เขาเสนอเข้ามานะครับ5,555,000 5,550,000นะครับ รวมผลรวมแล้วก็ได้500,000นะครับ5,550,000เท่ากันเป๊ะเลยนะครับทศนิยมถ้าท่านไม่ตัดนะครับ มันก็จะลงตัวเป๊ะเลยครับ หรือคาดเคลื่อนก็ไม่ถึง1 บาทนะครับ ถ้าคาดเคลื่อนไม่ถึง1 บาท ผมก็มีครั้งหนึ่งเคยคาดเคลื่อนไม่ถึง1 บาท ก็รีบวิ่งเข้าไปหาสตงนะครับสตงเขาก็ว่าอ๋อไม่เป็นไรอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับก็ปริ้นแผ่นนี้ออกมานะครับ แล้วจบหรือยังครับ ยังไม่จบครับปริ้นแผ่นนี้ออกมานี่ตรงนี้ครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ต้องมีข้อความประมาณนี้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำการปรับลดเจรจาเป็นร้อยละนะครับ ลดลงที่ ร้อยละ 5.545 เนี่ยเหล่านี้นะครับ ราคาต่อรายการครับเทศบาลตำบลของพวกเราเนี่ยรับราคาไว้ที่ 5,550,000 เพื่อการจัดซื้อจ้างครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามหนังสือว452จึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานนะเราก็เซ็นชื่อปุ๊บเข้าไปตรงนี้นะครับเซ็นปั๊บเข้าไป ผู้มีอำนาจเขาก็เซ็นปั๊บเข้าไปนะครับนะตรงนี้ก็เอา รายงานฉบับนี้แหละครับแนบท้ายสัญญาเพื่อเวลาการปรับลดเนื้อเงินเนื้องานนะครับเห็นไหมครับเพื่อเป็นการปรับลดเนื้อเงินเนื้องานนะครับ ครับเพื่อเป็นการปรับลดเนื้อเงินเนื้องานครับอันนี้นะครับฝากไว้ด้วยต้องทำแบบนี้ท่านต้องทำแบบนี้นะครับนะแล้วแบบไหนนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือตามความเหมาะสมนะครับมาดูตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมนะครับก็ อย่างที่นำเรียนครับปรับลดมันจะไม่เท่ากันทุกรายการนะครับก็มาดูว่าการปรับลดตามความเหมาะสมคืออะไรนะครับ ก็มีไฟล์ให้นะครับท่านก็ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ปรับลดตามความเหมาะสมนะครับ ก็นะครับตามที่นะครับงานโครงการเรา e-bidding ครั้งที่เท่าไหร่นะครับเลขที่นะครับราคากลางอยู่ที่เท่านี้นะครับราคาต่ำสุดก็เสนอมาที่1 ล้านบาทนะครับบัดนี้คณะกรรมการราคากลางกำหนดราคากลางได้เจรจาปรับลดตามความเหมาะสมเพื่อจัดทำใบแจ้งปริมาณงานและราคาก่อนทำสัญญาก่อสร้างกับผู้ยื่นข้อเสนอราคาแล้วนั้นนะครับผลการดำเนินการคือสามารถเจรจา นะครับลดตามรายการทุกรายการไม่มีรายการใดสูงเกินความเป็นจริงเห็นไหมครับไม่มีรายการใดที่ลดราคาสูงเกินความเป็นจริงหรือต่ำกว่าเกินความเป็นจริงนะครับ ซึ่งทำให้การบริหารสัญญา นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเมื่อมีการตัดลดเนื้อเงินเนื้องานก็สามารถตัดลดทอนได้อย่างเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเห็นไหมครับดังรายละเอียดที่แสดงตามบันทึกนี้นะครับอันนี้ครับก็ให้กรรมการราคากลางเซ็นปึ๊บปึ๊บทุกคนนะครับแล้วก็อะไรครับ ปึ๊บนะครับมีใครบ้างนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับปรากฏว่านี่คือรายงานนะครับทีนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับเอกสารประกอบการปรับลดเห็นไหมครับ รายการแต่ละอันนะครับปรับลดไปปรับลดไปเรื่อยๆปรับลดไปเรื่อยอันนี้ทำเป็นเลขให้เป็นเลขไทยเหมือนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญนะครับก็ท้ายข้อความก็เพื่อให้การ ก่อน ทำสัญญาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามหนังสือว452นะครับ คณะกรรมการและผู้ ตัวแทนนะครับหรือผู้มีอำนาจเนี่ยผู้มีอำนาจหรือถ้าเขามอบอำนาจก็ว่ากันไปนะครับก็ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานนะครับลงลายมือชื่อปุ๊บปุ๊บกันไว้เลยนะครับอันนี้ก็คือการปรับลดตามว452ท่านก็จะไม่โดนเรียกเงินคืนอีกต่อไปนะครับ